เป็นไงก่อนทำหลังทำ
โอเคครับผมรู้สึกติดเท้า
ถึงเจ็ด
แล้วก็ แรงท้องแรงบิดมาเต็มครับผม
โอ้โห
เป็นไงไหม
แค่เปิดสวิตช์ยังไม่ได้ฉีดเลย
ไหลแล้วใช่ไหมฮะ
ไหลแล้วครับ นี่ก็จะเพิ่งถอดมาให้เห็นนะเอามาใส่
ครับผม
เนี่ยแล้วมันฉีดไม่เท่าเห็นไหมครับ เนี่ย
ครับ
ไม่เท่าด้วยเนี่ยสูบนี้ไม่มีแรงเลยแล้วไหลเลยเห็นไหมครับ
ครับผม
คือนิสสันรุ่นเนี้ยเทน่ารุ่นเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องหัวฉีดเยอะมาก
ครับ
แล้วกรองก็ต้องใส่กรองดักของมัน ถ้าไม่ใส่ไมครอนไม่ได้ก็จะฉีดเละอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
พอฉีดไม่เข้าก็เดินสะดุด
โอ้เดินสะดุดเร่งไม่ออกที่บอก AF ทำไมวิ่งแล้วมันแปลกๆเดี๋ยวหนาเดี๋ยวบางเพราะว่าเดี๋ยวบางทีก็หยดบางทีก็ไหลอะครับ ครับ
ตามนั้นเลยครับพี่
ตามนั้น
ครับผม
นี่เจ้าของอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวอยู่ด้วยกันก่อนครับเดี๋ยวดูกองดูอะไรก่อน อย่าเพิ่งว่าเป็นยังไงสุขภาพ อันนี้ที่พี่ที่โคราชแนะนำมาป่ะครับ
ใช่ใช่ครับผม
เพราะเขาแกมาแกก็เป็นอย่างนี้แหละครับแล้วบางคนนึกว่าเกียร์พังครับรถออกแรงไม่มีเกียร์จริงๆไม่ใช่มันเกิดจากรถไม่มีแรงบิดครับต้องไปเช็คซอฟต์แวร์ดูก่อนที่บอกว่าต้องเอาเครื่องมือวัดที่ปลายถ้อยเสียก่อนแล้วจะวัดค่ามาไม่ใช่ไสยศาสตร์ไปบอกนู่นบอกนี่มันต้องเครื่องมือบอก
ก็ ครับ ครับ
โอเคเพราะเครื่องมือมันไม่มีใครหลอกใครได้
ใช่
โอ้โหถ่ายแล้ว
เปื่อย
เหลือแต่ต่อ จริงๆมันต้องมีตัวกรองเมียนะครับ
ครับผม
มันเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ แต่ว่ามันตันมันแย่มากเลยนะ
มันน่าจะจอดนานด้วยอะไรด้วย
พวกนี้มันไม่อยู่การขับมันอยู่ที่เวลาครับแต่มาประมาณ
ครับผม
2-3 ปีต้องมาเปลี่ยนที
โอเคครับผม ก็น่าจะประมาณนั้นนะผมก็เปลี่ยนมาประมาณนั้นแหละ2 ปี3 ปีก็เปลี่ยน
เนี่ยเห็นไหมครับ อย่างแตกเป็นชิ้นๆเลย
ครับผม
คราวนี้เศษพวกนี้มันก็จะอยู่ที่ปลายหัวฉีดนี่มันก็ไหลรั่วเลยครับเพราะมันจะเป็นเหมือนกับบ่าววาล์วเป็นซิสอย่างนั้น
อ่ะ
พอปุ๊บมันไปคาอยู่ อ่ะ ดูดิโอ้อัน ให้ดูเลยว่าอาการหนักเพราะอะไร โอ้บางคนบอกไปเปลี่ยนเนี่ยแล้วสักพักคอยมันจะพังครับ เพราะว่าเวลาห้องที่มันเผาไหม้บางเนี่ยมันจะทำให้คอยมันร้อน
อืม
หัวเทียนพังแล้วก็คอยพังตามโอเคนะครับเป็นชิ้นๆเลยโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วผมเรียกมาดูครับ
ครับ รู้เรื่อง
คือเราไม่ได้เปลี่ยนแค่กองเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
เทียน่านะครับปีอะไรครับผม
2016ครับ
2016นะครับ อันนี้นะโฟมันจะ เป็นปีกพัดละฟุ้งละเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้หยดเลย
ครับผม ใช่ ครับผม
อันนี้กองเดิมนะครับ อันนี้กองใหม่ที่เปลี่ยนที่โอลิงนะฮะเปลี่ยนใหม่นะครับชุดซ่อม
อ๋อ
นะครับคือไม่ใช่เปลี่ยนแค่ตัวกองเราเปลี่ยนทั้งหมดแล้วประกัน1
ครับผม
ปีครับอีก3 ปีเจอหน้ากันที
ครับผม
นะครับทีนี้ตอนมันหยุดก็จะไม่มีหยดไม่มีรั่วนะครับ
ใช่
เนี่ยโฟแล้วคนละเรื่องเลยนะครับ เท่ากันแล้วนะครับไม่มีหยดแล้วนะครับตอนแรกหมวกก็ไม่มีนะครับเปลี่ยนหมวกให้หมดแล้วนะ
นี่ครับผม ครับผม
ใส่หมวกให้ละ
หมอนเปลือกเนาะ
โอเค เมื่อกี้ตอนแรกหมวกเละเทะมาแล้วโอเคนะครับ
ครับผม
ชัดเจนนะครับเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
มาดูก่อนทำนะครับว่าเป็นยังไง character รถ โอเค รอบเครื่องนะครับ เร่งไม่ค่อยไปนะครับไม่ติดเท้า เมื่อกี้ไปวัด AF ก็ค่าไม่ค่อยได้นะครับมันโดดไปโดดมาคิดว่าหัวฉีดน่าจะตัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีเลยเดี๋ยวแก้ไขแล้วมาลองดูครับโอ้นี่เจ้าของรถโอเคนะครับ <laughs> มาดูหลังทำนะครับ เดี๋ยวไว้เจ้าของลองเอง เดี๋ยวหาว่าผมเหยียบเองวัวเองเชิญ รอบสื่อมวลชน ดูเหยียบนิดเดียวเองนะครับไม่ต้องเหยียบลึกกันเนาะ
ใช่ครับผม
ค่อยเสียไม่มีเสียงบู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 เลยนะ
หวานขึ้นกว่าเดิมเนี่ยแหละครับคอนเซ็ปต์
ไปเดี๋ยวไปลองขับแล้วเดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ครับขอบคุณครับเป็นไงก่อนทำหลังทำ
ครับผม โอเคครับผม ดีขึ้นเยอะเลยประมาณ 60-70%เลย
ดีขึ้นกว่าเดิมสัก
ดีขึ้นมากๆรู้สึกติดเท้า
6 ถึง 7
แล้วก็ แรงท้องแรงบิดมาเต็มครับผมเติม
คันเร่งต้องไม่ต้องลึกเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ต้องลึกใช่ครับผม
เกี่ยวไหมก็เครื่อง4สูบ 2,000 body หนักไม่เกี่ยวไหม
โอ้ ลบความเชื่อนั้นไปเลยครับ
<laughs> ตอนแรกมา
<laughs> มันมากมันมาก
วันมากถ้อยเสียเมื่อก่อนมาเป็น2ท่อมันจะดังวู
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อันนี้มันจะเต็มท่อวูดวูดเสียงมันจะไม่กวน
ก็เหมือนเราได้ทำท่อได้ใช้ท่อที่เราทำมาฮะ
แบบเต็มที่อะเนาะ
ง่ายๆ ครับผม
นี่ให้ดูก่อนนะเครื่อง 2,000 เขาบอก body หนักนะเจ้าของบอกใบปลิวเลยนะ
ครับ
<laughs> happy นะครับครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม